ครับสวัสดีวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยวันนี้ก็แกแกดูมุมมองหน้ารถไฟคุยไปกับตาทัศน์เช่นเดิมนะหลังจากที่เราทำขบวน เก้าแปดหก เป็นรถสิด่วนพิเศษนะครับผมนะพิเศษสินค้าวัสดุด่วนนะครับผมนะรถพิเศษสินค้าวัสดุด่วนจากสุไหงโกลกไปทางสถานีกลางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับเมื่อเราเอามาถึงเรียบร้อยนะครับนะเราก็ตัดรถจักรออกจากขบวนนะครับผมนะแล้วก็เขาก็จะเอาขบวนขบวนเอาสินค้าลงขบวนต่างๆมาเก็บแล้วก็เอารถจักรเพื่อที่จะกลับบางซื่อนะครับผมเป็นรถจักร จี เอ สี่ห้าห้าเจ็ด นะครับผมนะแต่ทางการเขาบอกว่าวันนี้ให้เอาเลย สี่ห้าห้าเจ็ด เข้าโรงรถดีเซลรางกรุงเทพโอ้ยตายแล้วนะครับผมนะนะแล้วก็เปลี่ยนเอาเรือรถจักรอะตอม สี่สามศูนย์เจ็ด กลับแทนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราไม่อยากเจอนะครับผมแต่มันไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรแล้วครับผมนะเพียงแต่เราขี้เกียจที่จะต้องไปตรวจรถใหม่ขี้เกียจที่จะต้องเอารถจักรเข้าลง รถดีเซลรางกรุงเทพเพราะว่ามันไม่ใช่ถิ่นของเราเนาะมันไม่ใช่ถิ่นของเราเราก็ไม่ค่อยชำนาญนะครับผมนะแล้วเราต้องไปเบิกเครื่องมือใหม่นะครับผมตรวจรถจักรใหม่ช่างเครื่องหรือว่าฉันก็ไม่ค่อยอยากจะได้นะครับนะก็ลุ้นว่าภาวนาว่าไม่อยากให้เขาเปลี่ยนรถจักรนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับผมก็ต้องเจอจนได้นะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็นี่คือคือให้ดูเหตุดูผลนะครับนะดูวิธีการทำงานนะครับว่าอันไหนอยากเจออันไหนไม่อยากเจอก็ธรรมดานะครับผมนะคนทุกคนก็อยากจะทำงานสบายสบายนะครับผมนะเมื่อเปลี่ยนรถเรียบร้อยตอนนี้เราก็ใช้รถจักรอะตอม สี่สามศูนย์เจ็ด นะทำการนะครับผมก็เอารถจักรตัวเปล่านะกับ ลงรถจักรบางซื่อนี่ก็เรียบร้อยก็ติดต่อกทสามซึ่งหอควบคุมเขาบอกว่าสี่ หอกทสามดีเซลสี่สามศูนย์เจ็ดพร้อมกลับบ้านนี่ว่าไปนั่นเลยนะครับนะกทสามก็บอกว่าออกเอาไปได้เลยเดี๋ยวไปดูสัญญาณเนี่ยยมราชนะนี่ก็ออกมาแล้วนะครับผมโดยใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะที่สถานีกลาง สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะแถวนี้เขาจะใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้านะต้องจำไว้ให้แม่นจำไว้ให้ดีเลยนะครับนี่ก็ผ่านชุมชนต่างๆนะเขาก็คงจะไม่มีที่นั่งที่อะไรกันนะครับนะก็ต้องมาหาที่โล่งๆมากินข้าวกินปลากินอาหารมานั่งสังสรรค์คุยกันนะครับผมนะเนื่องจากเศรษฐกิจการเมืองสังคมสิ่งแวดล้อมนะก็ไม่สามารถที่จะทำให้พวกเขาเหล่านี้นะครับนะมีที่มีทางที่จะนั่งสะดวกสบายได้เราก็ได้มองเราก็ฉันแค่แค่ลดความเร็วลงมาก็ค่อยๆไปนะครับผมนะมันก็เกี่ยวกับหลายภาคส่วนนะบางคนบอกทำไมไม่ไล่ไม่อะไรฉันก็คนละภาคส่วนนะครับผมนะแต่ก็ดูสะอาดสะอาดดีนะครับผมนะนานๆจะเข้ามานะครับมันก็โล่งโจ้งนะครับผมอย่านะครับ รางรถไฟมันก็ใหญ่โตนะโล่งโจ้งไม่ได้เป็นอันตรายใดๆนะครับผมนะนี่แล้วก็มาเรื่อยๆผ่านสะพานดำซึ่งมีความสวยสดงดงามเช่นเดิมบางครั้งเราก็จะเห็นเรือวิ่งผ่าน มองนั่งมองด้วยความเคลิบเคลิ้มตอนนี้ก็มีฝนพรำลงมานะครับผมตั้งแต่ขามาแล้วฝนตกนะครับผมนะฝนตกนะครับนะเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะถนนลื่นแต่รถไฟไม่ต้องกลัวนะครับนะไม่เกี่ยวไม่คล้องกับเขานะครับผมนะนะจะไม่มีลงไม่ลื่นเท่าไหร่แล้วครับรถไฟเพราะมันเป็นรางมันเป็นเหล็กนะครับตอนนี้เราก็ติดเสาแดงที่ยมราชนะครับผมก็ค่อยๆลดความเร็วลงมาค่อยๆอ่อยลงไปเพราะว่ายมราชแถวยมราชเนี่ยรถลามันเยอะนะครับผมรถลามันเยอะ นานๆจะเข้ามาสักทีนะในส่วนนี้ของฉันก็จะมีไอ้ขบวน เก้าแปดหก เก้าแปดห้า นะครับผมแล้วก็ สองศูนย์สอง นะครับที่จะได้เข้ามาที่สถานีหัวลำโพงนะครับผมนะสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับผมนะก็เป็นการคลองทางไว้นะครับผมนะเผื่อวันลงวันหลังทางการเขาใช้มาเราจะได้มาถูกต้องอย่างที่ฉันเคยบอกเคยกล่าวไว้ว่าทางใดที่ไม่เคยไปกว่าหนึ่งปีนะครับผมนะเวลาจะไปเนี่ยจะต้องมีคนนำทางนี้ทางการเขาก็เลยต้องจัดให้มีรถเข้ามาบ้างให้เราทำเข้ามาบ้างนะครับนี่ครับเรียบร้อยสัญญาณเขียวแล้วก็เปิดหวีดเตือนหนึ่งครั้งแล้วก็ไปต่อนะครับผมนะเนี่ยครับผมนะก็รถลาก็ติดนิดหน่อยนะครับผมมาเพราะว่าเราเป็นรถจักรตัวเปล่า สี่สามศูนย์เจ็ด นะครับผมมีความคล่องตัวนะครับก็ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับผมเพราะว่าเราไม่รีบเร่งเพราะมันเป็นแหล่งชุมชนนะครับผมนะก็ต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังดูอะไรให้เรียบร้อยวันนี้ฝนตกมาชุ่มฉ่ำหัวใจนะครับนะบางคนก็บอกโอ้โหรถลามันติดเนื่องจากฝนเนาะก็ถามกลับไปว่าแกยังไม่ชินอีกแล้วประเทศนี้เมืองนี้นะครับนะฝนตกกรุงเทพยังไงรถจะติดนี่แล้วก็ผ่านสวนจิรดาแล้วนะครับผมนะข้างขวาก็เป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีสำหรับใครที่จะมาหามงหาหมอพายงพาญาติมารักษาที่นี่ถ้าไม่มีที่ทางจอดรถก็มาเนี่ยขวามือเนี่ยที่จอดเยอะแยะนะอย่าไปจอดซ้อนคันเขาละเดี๋ยวตำรวจเขาจะล็อกล้อเขานะครับผมเมื่อผ่านสวนจิรดาเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปที่สถานีสามเสนนะครับผมเนี่ยสถานีสามเสนนะตอนนี้เรากลับมาก็รถจักรตัวเปล่า สี่สามศูนย์เจ็ด นะก็จะผ่านตลอดนะเป็นการเอารถจักรนะครับเข้าไปเก็บที่โรงรถจักรพิเศษบางซื่อเพื่อไปตรวจเติมเชื้อเพลิงและตรวจซ่อมต่างๆนะครับนะเพื่อบำรุงรักษาที่จะทำการต่อไปเอาไปทำขบวนต่อไปนี่ก็ผ่านสถานีสามเสนซึ่งมันก็เงียบๆเหงาๆเพราะว่ารถมาเข้าออกน้อยกว่าเดิมนะเมื่อก่อนมันจะดูแล้วคึกคักคึกครื้นนะมีร้านอาหารมีรถแท็กซงแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กมาคอยรับบริการผู้โดยสารผู้โดยสารเต็มไปหมดนะตอนหลังก็เริ่มเงียบๆเหงาๆเศร้าๆส้อยๆเนื่องจากว่าผู้โดยสารเขาลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซะส่วนใหญ่นะครับรถเข้ามาในนี้มีแค่บางส่วนซึ่งใครใครอยากจะรู้อยากจะทราบขบวนอะไรเวลาที่นั่งราคาต่างๆก็ให้โทรไปที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกเก เก้าสิบของการรถไฟแห่งประเทศไทย เมื่อผ่านสถานีสามเสนเรียบร้อยนะครับผมนะเราก็จะเข้าสู่สถานีบางซื่อนะครับนะสถานีบางซื่อซึ่งผ่านสถานะผ่านดำซึ่งสวยสดงดงามอีกเช่นเดิมนะโอ้วันนี้ภาพทิวทัศน์มันไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเจนเนื่องจากมีหยาดน้ำฝนลงมาเนื่องจากว่าเขาว่ามีมรสุมเข้ามาก็ระแวดระวังนะนี่คือสถานีบางซื่อนะครับผมนะเป็นสถานีบางเมื่อก่อนเขาเรียกบางซื่อสองนะตรงนี้จะวิ่งเฉพาะสายใต้เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เอารถจักรเข้าสู่โรงรถจักรนี่คือบรรยากาศหน้ารถจักร